ทุกคนรู้กันหรือไม่คะว่า สหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรปมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและยาวนาน ตั้งแต่การเข้าร่วมประชาสังคมเศรษฐกิจยุโรปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม จนถึงการแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบ ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายเต็มไปด้วยการเจรจา ความร่วมมือ และความขัดแย้งในหลากหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การค้า การเมือง หรือความมั่นคง แม้ว่าสหราชอาณาจักรเองจะไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปอีกต่อไป แต่ความเชื่อมโยงระหว่างทั้งสองยังคงมีอยู่ในหลายมิติ ทั้งด้านการค้าขาย การเดินทาง และนโยบายต่างประเทศ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าการรวมตัวกันของกลุ่มประเทศในยุโรป รวมถึงการตัดสินใจของการเข้าร่วมสหภาพยุโรปของสหราชอาณาจักรเอง มีที่มาอย่างไร และเหตุใดที่พวกเขาได้มีการตัดสินใจที่จะถอนตัวออกจากสหภาพยุโรป
การรวมตัวกันของสหภาพยุโรป ย้อนกลับไปหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศยุโรปทุกประเทศต่างเหนื่อยหน่ายกับการทำสงคราม เพราะว่ามีสงครามใหญ่อย่างสงครามโลกถึงสองครั้งเลยในรอบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี โดยที่หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง สภาพของพวกเขาแทบจะล้มละลายทุกระบบเศรษฐกิจเลย โดยมีสหรัฐอเมริกาให้เงินให้ความช่วยเหลือ ที่เรียกว่า Marshall Plan หรือชื่อทางการว่า European Recovery Program หรือ อี อาร์ พี เป็นแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจยุโรปหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ยุโรปเลยหันหน้ามารวมตัวกัน ดังนั้น หก ปีหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หก ชาติใหญ่ในภาคพื้นที่ยุโรปได้รวมตัวกัน ได้แก่ สาม ชาติใหญ่ ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี และมี สาม ชาติที่มีขนาดกลางถึงเล็กอย่างเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ และลักเซมเบิร์ก หก ประเทศนี้เรียกว่า The Inner Six รวมตัวกันเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและป้องกันความขัดแย้งระหว่างประเทศ โดยมีเป้าหมายสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ ด้านการเมือง และด้านสังคม หลังจากนั้นได้มีการก่อตั้งประชาคมถ่านหินและเหล็กกล้ายุโรป อี ซี เอส ซี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ต่อมาเกิดประชาคมเศรษฐกิจยุโรป อี อี ซี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อขยายความร่วมมือทางการค้า จุดเริ่มต้นของการเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปของสหราชอาณาจักร สหราชอาณาจักรเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจยุโรป European Economic Community หรือ อี อี ซี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยเล็งเห็นถึงประโยชน์จากการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้น ทางด้านการค้า การลงทุน และการพัฒนานโยบายร่วมกัน นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่าง ยู เค และ อี ยู ในฐานะสมาชิกที่มีบทบาทสำคัญต่อการเติบโตของเศรษฐกิจยุโรป แม้ว่าการเข้าร่วมนี้จะช่วยส่งเสริมศักยภาพทางเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักร แต่ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มประชากรบางส่วน ที่มองว่าการเข้าร่วม อี ยู อาจลดทอนเอกราชของชาติในด้านการกำหนดนโยบาย โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวกับกฎหมายการเงิน และการควบคุมพรมแดน
การเปลี่ยนผ่านของสหราชอาณาจักรสู่สหภาพยุโรป กระบวนการเปลี่ยนผ่านจากการเป็นประเทศที่อยู่ภายนอกกลุ่ม ไปสู่การเป็นสมาชิกของประชาคมเศรษฐกิจยุโรป และต่อมาเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรป ใช้เวลากว่าหลายทศวรรษ แรกเริ่มเอง อังกฤษมีความลังเลที่จะเข้าร่วมในช่วงแรก โดยในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ยู เค มองว่าตนเองเนี่ยเป็นมหาอำนาจที่สามารถพึ่งพาเศรษฐกิจของเครือจักรพรรดิอังกฤษได้ และความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาได้ โดยที่ไม่ต้องเข้าร่วม อี อี ซี และเมื่อ อี อี ซี ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด อังกฤษเองเบื้องต้นไม่ได้ถูกเชิญโดย Inner Six ในการเข้าร่วมสหภาพยุโรป สหราชอาณาจักรไม่เข้าร่วม และเลือกไปก่อตั้งสมาคมการค้าเสรียุโรปในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยได้ไปหาเพื่อนอีก ห้า ประเทศ และรวมตัวกันเรียก หก ประเทศนี้ว่า เอฟ ที เอ The European Free Trade Association โดยที่กลุ่มนี้รวมกันแล้วเรียกตัวเองว่า Outer Seven ประเทศที่รวมตัวกันนี้ก็จะมีสหราชอาณาจักร เดนมาร์ก สวีเดน นอร์เวย์ สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย และโปรตุเกส ในปี หนึ่งเก้าหกสาม สหราชอาณาจักรภายใต้นายกรัฐมนตรีฮาโรลด์ แม็กมิลลัน อยากที่จะเข้าร่วมรวมตัวกันกับ Inner Six แต่ปัญหาคือ ห้า ชาติในกลุ่ม Inner Six เห็นพ้องอยากได้อังกฤษมาร่วมด้วย แต่ถูกฝรั่งเศสคัดค้านวีโต้ถึงสองครั้ง โดยประธานาธิบดีชาร์ล เดอโกล มองว่าสหราชอาณาจักรเองเนี่ยมีความใกล้ชิดกับสหรัฐมากเกินไป และอาจส่งผลกระทบต่อเอกภาพของยุโรป และประธานาธิบดีชาร์ล เดอโกลเองก็ไม่ต้องการให้สหราชอาณาจักรเข้ามามีอิทธิพลใน อี อี ซี แต่ถึงนั้น อังกฤษเองก็ไม่ย่อท้อความพยายามที่จะเข้าร่วมอีกครั้งในปีต่อมา แต่ก็โดนชาร์ล เดอโกลปฏิเสธเป็นครั้งที่สอง และให้เหตุผลในการปฏิเสธแตกต่างออกไปจากรอบที่แล้ว เขามองว่าสถานภาพทางเศรษฐกิจของอังกฤษฟื้นตัวช้ากว่าชาติอื่นๆในยุโรปเป็นอย่างมาก หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง เขาจึงมองว่าหากดึงอังกฤษเข้ามาแล้วจะฉุดให้สหภาพยุโรปหรือ อี อี ซี ในเวลานั้นเจอกับปัญหาไร้เสถียรภาพ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากที่เดอโกลเนี่ยพ้นจากตำแหน่งในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ก็มีผู้ดำรงตำแหน่งแทน จอร์จ ปอมปิดู เปิดทางให้สหราชอาณาจักรเดินทางเข้าร่วมเป็นสมาชิก อี อี ซี
และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง รัฐสภาอังกฤษภายใต้นายกรัฐมนตรีเอ็ดเวิร์ด ฮีธ โหวตเห็นชอบให้กฎหมายสหราชอาณาจักรเดินหน้าเข้าไปเป็นสมาชิก อี อี ซี ได้ แต่สังคมอังกฤษเองยังมีความลังเล ว่าการเดินหน้าเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปนี้ จะเป็นการเสียอธิปไตยในหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะเรื่องทางเศรษฐกิจหรือเปล่า โดยมีกลุ่มคนรวมตัวกันเพื่อต่อต้านการที่อังกฤษจะเดินหน้าเข้าไปเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปอยู่เรื่อยๆ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ยู เค ได้รับอนุมัติให้เข้าเป็นสมาชิกของ อี อี ซี พร้อมกับไอร์แลนด์เหนือและเดนมาร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สหราชอาณาจักรมีการเลือกตั้งทั่วไป ซึ่งในครั้งนั้นพรรคแรงงานชนะการเลือกตั้ง ภายใต้การนำของฮาโรลด์ วิลสัน ซึ่งกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง และเพื่อเป็นการสลายข้อกังขาว่าตกลงอังกฤษควรเข้าร่วมเป็นสหภาพยุโรปหรือไม่ ฮาโรลด์ วิลสัน จึงได้มีการจัดตั้งประชามติครั้งแรกของสหราชอาณาจักร ถามคนอังกฤษว่า ท่านในฐานะพลเมืองของสหราชอาณาจักร อยากให้สหราชอาณาจักรอยู่กับ European Community ต่อไปหรือไม่ เสียงส่วนใหญ่ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสอง ต้องการให้อยู่กับยุโรปต่อไป มีเพียงแค่ สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ต้องการให้อยู่ต่อ แม้ว่า ยู เค จะเป็นสมาชิกของ อี ยู แต่ก็มีข้อยกเว้นและข้อสงวนในบางด้านเช่น การไม่ใช้สกุลเงินยูโร แต่ ยู เค เลือกที่จะใช้เงินปอนด์ ในขณะเดียวกัน ยุโรปพยายามที่จะนำสกุลเงินยูโรมาใช้ ซึ่งนักการเมืองอังกฤษส่วนใหญ่ กดดันไม่อยากให้มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษในตอนนั้นนำเอาเงินปอนด์สเตอร์ลิงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ European ในเหตุนี้สร้างความกดดันให้กับมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ ที่ต้องตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไร ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจที่จะนำเอาอังกฤษเข้าไปอยู่ในยุโรปครึ่งก้าวซะก่อน ด้วยการเข้าไปร่วมกลไกที่เรียกว่า European Exchange Rate Mechanism โดยในขณะนั้นระบบค่าการเงินของปอนด์สเตอร์ลิงผูกติดกับค่าเงินดอยมาร์ก หลังจากนั้นหนึ่งเดือนเธอได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อย่างไรก็ตามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ด้วยความที่ค่าเงินปอนด์สเตอร์ลิงถูกบรรดา hedge fund โจมตีจนค่าเงินร่วง ทำให้อังกฤษค่าเงินตอนนั้นปรับตัวลงเป็นอย่างมาก และถูกบีบให้ถอนตัวออกมาจาก อี อาร์ เอ็ม แต่ยังถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเศรษฐกิจยุโรปหรือ อี ซี ต่อไป และอังกฤษเองยังมีข้อยกเว้นในการไม่เข้าร่วมข้อตกลงเชงเก้น อังกฤษยังคงมีการควบคุมพรมแดนเป็นของตนเองอยู่ และยังมีการต่อต้านแนวคิดสหพันธรัฐยุโรปหรือ European Federalism ที่ต้องการรวมศูนย์อำนาจที่บรัสเซลส์
ในเวลาใกล้เคียงกัน กำแพงเบอร์ลินถล่ม สิ้นสุดสงครามเย็น เยอรมันตะวันออกเข้าร่วมกับเยอรมนีตะวันตก โลกเปลี่ยนแปลงนำไปสู่โลกาภิวัตน์มากขึ้น ยุโรปมีการประชุมที่มาสทริชต์ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เพื่อยกระดับความร่วมมือกัน ในการประชุมก่อให้เกิดสนธิสัญญามาสทริชต์ มีผลบังคับใช้เปลี่ยนประชาคมเศรษฐกิจยุโรปหรือ อี อี ซี ให้กลายเป็นสหภาพยุโรป โดยมีผลต่อการขยายขอบเขตจากความร่วมมือทางเศรษฐกิจไปสู่การเมือง ความมั่นคง และสิทธิของพลเมืองยุโรป ในเวลานั้น คนอังกฤษเฝ้ามองสถานการณ์ว่า แบบนี้เราควรจะเข้าร่วมกับเงินตราสกุลเดี่ยวหรือไม่ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไนเจล ฟาราจ นักการเมืองสหราชอาณาจักร ก่อตั้งพรรคการเมืองที่มีจุดยืนอย่างชัดเจน คือการนำเอาสหราชอาณาจักรออกจากยุโรปให้ได้ ต้องการความเป็นอิสระของอังกฤษ แทนที่จะไปรวมตัวกันกับพวกยุโรป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สหราชอาณาจักรเองมีความลังเลสงสัยในสถานภาพของตนเองในยุโรปอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะมีข้อดีในการที่อังกฤษเองเนี่ยจะมีการค้าที่ถือเป็นเนื้อเดียวกันกับยุโรป ไม่มีพรมแดน ไม่มีศุลกากร แต่ขณะเดียวกัน พวกเขาเชื่อว่าด้วยระดับการพัฒนาของประเทศสมาชิกของ อี ยู เนี่ย ที่สุดแล้วจะทำให้อังกฤษประสบปัญหาหลายอย่าง เศรษฐกิจที่อ่อนแอกว่าจะหันมาใช้เงินภาษีของคนอังกฤษ จนท้ายที่สุดแล้วอังกฤษจะเสียมากกว่าได้ กลุ่มที่ต่อต้านเชื่อว่าสหราชอาณาจักรจะต้องจ่ายเงินปีหนึ่งเป็นจำนวนมหาศาลในกิจกรรมของ อี ยู นอกเหนือจากนี้ การรวมตัวกันของ อี ยู เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เอื้อต่อนักธุรกิจและชนชั้นสูงที่ได้ประโยชน์ จากการรวมตัวกันในเรื่องของตลาด ในขณะที่ต้นทุนทั้งหลายนั้นเนี่ยถูกผลักดันไปอยู่ที่งบประมาณที่มีเอาไว้สำหรับคนที่มีฐานะไม่ดี หรือผู้ที่มีฐานะยากจน นอกจากไนเจล ฟาราจแล้ว ยังมีบอริส จอห์นสัน อดีตนายกของคนอังกฤษ ที่สนับสนุนให้ยูเคเนี่ยออกจากสหภาพยุโรป
ซึ่งในปี สองพันสิบหก ภายใต้นายกรัฐมนตรีเดวิด คาเมรอน ได้มีการเลือกตั้งประชามติให้ประชาชนได้โหวตว่า ตกลงแล้ว คนสหราชอาณาจักรยังอยากอยู่กับยุโรปต่อไปหรือไม่ คำถามสั้นๆ ง่ายๆ คือ ท่านอยากให้สหราชอาณาจักรอยู่กับ อี ยู ต่อไป หรือว่าผลักตัวออกมา จากนั้นรัฐบาลในขณะนั้นได้มีการให้ประชาชนลงมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบหก เพื่อให้ประชาชนตัดสินใจเองว่าจะคงสถานะการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป หรือถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป ผลการลงประชามติออกมาได้ว่าผลส่วนใหญ่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้สหราชอาณาจักรแยกออกมาจากยุโรป และ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โหวตให้อยู่ต่อ และเหตุผลหลักที่ผลักดันให้ประชาชนเลือก Brexit ได้แก่ ความกังวลเกี่ยวกับนโยบายการย้ายถิ่นฐานที่อนุญาตให้แก่ประชาชนจากประเทศสมาชิก อี ยู เคลื่อนย้ายอย่างเสรี และต้องการคืนอำนาจการตัดสินใจด้านกฎหมายและนโยบายเศรษฐกิจให้กับรัฐบาลสหราชอาณาจักร และการไม่พอใจกับระบบราชการที่ซับซ้อนของ อี ยู
แต่แน่นอนว่าการเดินออกมาไม่ได้เดินออกมาดื้อๆ เมื่ออังกฤษออกไปกลายเป็นประเทศที่อยู่นอกกลุ่ม อี ยู ภาษีศุลกากรจะทำอย่างไร การเคลื่อนย้ายพลเมืองระหว่างนั้นจะเป็นอย่างไร จึงมีการพูดคุยกันอย่างยาวนาน เบื้องต้น ถ้าตกลงกันไม่ได้ จะเรียกกระบวนการนี้ว่า บรีซิต ออกมาโดยที่ไม่รู้ว่าสถานภาพของสินค้า บริการ และคนระหว่างนั้นจะออกมาอย่างไร ซึ่งหลังผลการลงประชามติในปี สองพันสิบหก กระบวนการถอนตัวอย่างเป็นทางการเริ่มต้นขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันสิบเจ็ด โดยการใช้มาตรา ห้าสิบ ของสนธิสัญญาลิสบอน นำโดยนายกรัฐมนตรีเทเรซา เมย์ ซึ่งเริ่มกระบวนการเจรจา โดยการเจรจาข้อตกลงมีการเจรจาระหว่างสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรป เกี่ยวกับเงื่อนไขการออกและความสัมพันธ์ในอนาคต ซึ่งใช้เวลาหลายปีและมีประเด็นสำคัญหลายข้อ และการเจรจาในครั้งนี้มีการขยายกำหนดเวลาการออกจากสหภาพยุโรปหลายครั้ง เนื่องจากข้อตกลงที่เสนอโดยนายกรัฐมนตรีเทเรซา เมย์ ถูกรัฐสภาอังกฤษปฏิเสธหลายครั้ง จากนั้นที่สุด ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสัน ข้อตกลงการถอนตัวได้รับการอนุมัติและลงนามในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ สหราชอาณาจักรออกจากสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบ แต่เข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนผ่านจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบ ระหว่างนี้ ความสัมพันธ์ทางการค้าและกฎระเบียบส่วนใหญ่ยังคงเหมือนเดิม ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงการค้าและความร่วมมือ ซึ่งกำหนดความสัมพันธ์ในอนาคต และในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด สหราชอาณาจักรออกจากสหภาพยุโรปอย่างสมบูรณ์ แล้วข้อตกลงการค้าใหม่มีผลบังคับใช้ ถือเป็นการสิ้นสุดช่วงเปลี่ยนผ่าน และสหราชอาณาจักรได้เป็นอิสระต่อสหภาพยุโรปอย่างแท้จริง
ท้ายที่สุดแล้ว ภาพที่เราเห็นไนเจล ฟอราจชูธงสหราชอาณาจักรในรัฐสภายุโรป ธงยูเนี่ยนแจ็คก็ถูกชักลงจากยอดเสาในสมาชิกสหภาพยุโรป ทุกคนร้องเพลง Auld Lang Syne เป็นการอำลาสมาชิกที่อยู่ร่วมกันยาวนานถึง สี่สิบเจ็ด ปี แต่ในเชิงการเมืองถือว่าแยกกันอยู่ แต่ประชาชนอีกส่วนหนึ่งกลับมองว่าเราไม่น่าทำแบบนั้นกันเลย เพราะที่สุดแล้วพวกเราเสียอะไรหลายอย่างไป ถึงแม้ว่าพวกเราจะได้ความเป็นอิสระกลับมาจากการออกจาก อี ยู ผลกระทบจากการ Brexit ด้านเศรษฐกิจแบ่งออกเป็น หนึ่ง การค้า ทำให้ต้นทุนด้านศุลกากรและการส่งออกเพิ่มขึ้น เนื่องจากข้อกำหนดด้านเอกสารและระเบียบศุลกากร สอง การลงทุน ทำให้ธุรกิจบางแห่งย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศสมาชิก อี ยู เพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัด ด้านสังคม เกิดความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสถานะของพลเมือง ยู เค และ อี ยู ในพื้นที่ของอีกฝ่าย เกิดการแบ่งแยกทางความคิดระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนและผู้คัดค้าน Brexit ด้านการเมือง เกิดการลดบทบาทของสหราชอาณาจักรในฐานะสมาชิกของ อี ยู และการเพิ่มความต้องการเอกราชของสกอตแลนด์ ซึ่งโหวตให้อยู่ใน อี ยู ในปี สองพันสิบหก
ต่อมาเราจะมาดูกันว่าระหว่างที่เข้าร่วม อี ยู สหราชอาณาจักรได้รับผลประโยชน์อะไรและเสียผลประโยชน์อะไรไปบ้าง สหราชอาณาจักรได้รับผลประโยชน์หลายอย่างจากการเป็นสมาชิก อี ยู ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ เข้าถึงตลาดเดี่ยวแบบปลอดภาษี ดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ ด้านเสรีภาพในการเดินทาง พลเมืองสามารถทำงาน ศึกษา และอาศัยใน อี ยู ได้ง่ายขึ้น ความร่วมมือด้านกฎหมายและข่าวกรอง ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ และยังได้รับงบประมาณพัฒนาภูมิภาค เกษตรกรรม และวิจัย และในด้านของอิทธิพลทางการเมือง มีบทบาทในการกำหนดนโยบายของยุโรปและเวทีโลก ซึ่งกระบวนการ Brexit เนี่ยก็ทำให้สูญเสียสิทธิประโยชน์เหล่านี้ไปหลายด้านเหมือนกัน นอกจากผลประโยชน์แล้ว ก็ยังมีผลเสียที่สหราชอาณาจักรได้รับจากการเป็นสมาชิก อี ยู ไม่ว่าจะเป็นการจำกัดอำนาจอธิปไตย ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของ อี ยู แม้บางครั้งจะขัดกับผลประโยชน์ของประเทศ ข้อผูกมัดทางเศรษฐกิจ ต้องจ่ายเงินสนับสนุนงบประมาณ อี ยู เป็นจำนวนมาก ในด้านของเสรีภาพในการเคลื่อนย้ายแรงงาน ทำให้มีผู้อพยพเข้ามามาก ส่งผลต่อบริการสาธารณะและค่าจ้าง ข้อจำกัดด้านการค้ากับประเทศนอก อี ยู ไม่สามารถเจรจาข้อตกลงการค้าของตนเองได้ ต้องใช้เงื่อนไขร่วมของ อี ยู และกฎระเบียบที่ซับซ้อน กฎของ อี ยู บางอย่างถูกมองว่าสร้างภาระให้กับธุรกิจและเกษตรกรในสหราชอาณาจักร ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้สหราชอาณาจักรตัดสินใจที่จะออกจาก อี ยู
ไม่เพียงเท่านี้ แต่ผลกระทบที่สหราชอาณาจักรออกมาจากสหภาพยุโรปก็มีมากมายเหมือนกัน ในด้านเศรษฐกิจ อังกฤษจะต้องเผชิญภาษีและข้อกำหนดทางศุลกากรเมื่อนำเข้าส่งออกกับ อี ยู ค่าเงินปอนด์อ่อนค่า ข้อจำกัดในการเดินทางหากพลเมืองอังกฤษต้องขอวีซ่าหรือใบอนุญาตทำงานใน อี ยู แต่ข้อดีก็อย่างที่ไนเจล ฟอรันบอก อังกฤษได้อิสรภาพคืนมาซึ่งบทเรียนจากกระบวนการ Brexit สอนให้สหราชอาณาจักรตระหนักถึงความซับซ้อนของการออกจากข้อตกลงระหว่างประเทศ ซึ่งส่งผลต่อเศรษฐกิจ การค้า และความเป็นเอกภาพของประเทศ นอกจากนี้ยังชี้ให้เห็นว่า การตัดสินใจทางการเมืองที่ขาดข้อมูลรอบด้าน อาจนำไปสู่ผลกระทบระยะยาว รวมถึงลดอำนาจต่อรองของประเทศในการค้าระหว่างประเทศ ท้ายที่สุด ความสัมพันธ์ระหว่างสหราชอาณาจักรกับสหภาพยุโรปในปัจจุบัน แม้ว่าสหราชอาณาจักรจะถอนตัว แต่ความสัมพันธ์ยังคงดำเนินไปในด้านสำคัญ เช่น ความมั่นคงทางการทหาร ถึงแม้ ยู เค จะออกจาก อี ยู แต่ยังเป็นสมาชิกสำคัญของนาโต และยังคงร่วมมือกับ อี ยู ในด้านการป้องกันภัยคุกคาม เช่น การต่อต้านการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ บทบาททางการทูต สหราชอาณาจักรยังคงมีบทบาทสำคัญในเวทีระหว่างประเทศ และบางครั้งทำหน้าที่ประสานงานกับ อี ยู ในประเด็นความขัดแย้ง เช่น วิกฤต ยู เค อย่างในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรปมีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะการยอมรับข้อตกลง Windsor Framework ซึ่งเป็นการปรับปรุงข้อตกลงทางการค้าหลัง Brexit เพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนไอร์แลนด์เหนือ และในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า ความสัมพันธ์ระหว่างสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรปมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านความร่วมมือด้านการแข่งขัน ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ สหภาพยุโรปและสหราชอาณาจักรได้สรุปการเจรจาทางเทคนิคสำหรับข้อตกลงความร่วมมือด้านการแข่งขัน ซึ่งจะช่วยให้หน่วยงานกำกับดูแลของทั้งสองฝ่ายสามารถร่วมมือกันในการสืบสวนและบังคับใช้กฎหมายการแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ยังมีความท้าทายที่ต้องเผชิญ เช่น การปรับตัวของธุรกิจต่อกฎระเบียบใหม่ และการรักษาความร่วมมือในด้านต่างๆ เช่น ความมั่นคงและการค้าโดยรวม ความสัมพันธ์ระหว่างสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรปในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า แสดงถึงความพยายามในการปรับตัวและสร้างความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพ แม้จะมีความท้าทายที่ต้องเผชิญ